กล่องซ้ายเก็บไปนี่ฟ้าเก็บ
ปลา
เฮ้ยมาตกปลาบน
ฟ้าเก็บ อะไรอะ
โอ้ขอพลาสติกขอพลาสติกหน่อยขอพลาสติกหน่อยเดี๋ยวไปเกาะกันดีกว่าไปน้ำเริ่มนิ่งแล้วขอพลาสติกหน่อย
ตกปลาบนเรือ โอเคโอเคเดี๋ยวให้
ปลาโอ้ยปลามีเดียวอะ
แล้วก็ใบอะไรไม่รู้อะไอใบตอง
ทำไม
ปลามี 7อัน
นอนแล้วง่วง
เอ้าใครมานอนตรงนี้นี่
อ่ะ
<chuckles>
อ่ะ
ทำไมทะเลเรามันมีแต่ขยะลอยมาเต็ม
นี่ตรงนี้ปลาทิ้งให้ละ
เอาถ้าไม่มีขยะเราก็ไม่ได้เราก็เล่นไม่ได้ดิ
ใครมีเชือก2 อันบ้างแล้วก็ไอ
ไม่มีอะไรเลยนะ
นี่
หัวลิง3อัน
เราเข้าใจประโยชน์การทิ้งขยะลงทะเลยังไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วนะ
ใครมีบ้าง
อ้าวชาบูเอานี้หน่อยเดี๋ยวให้ของ อะไรก็ไม่รู้นี่
ใครมี
อันนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้นี่
ขอใบตองหน่อยขอใบตองหน่อยขอใบตองหน่อย
โอ้โหหมัดเลยเลยเว้ย หมัดเอ้ยหมัดโดนแดก
โอ้โห โอ้โห
หมัดโดนแดก
โอ้โห
ใครได้ขึ้นไปเรือหน่อยขึ้นไปเรือหน่อยขึ้นไปเรือหน่อยฮัลโหลฮัลโหล
ปลาไม่มีอ่ะ
ฟ้าผมขึ้นเรือแล้วขึ้นไปเรือหน่อย
ไหน
หมัดมันผู้ฆ่าหลามจริงๆว่ะหมัดอ่ะ
แล้วฟ้านั่น
อ๋อเดี๋ยวโอเคโอเค
เก็บแล้วไปทางเกาะเลยครับทางเกาะเลย
พายไปทางไหนอ่ะ ไหนวะอ๋อ อู้
หันหน้าทางเกาะแล้วก็กดซ้ายค้าง
เราไม่หันไปพัดเรือ
ไม่เป็นไรฟ้าปล่อยเลย มัน
อ่ะชิบหาย
ใครมี
ปล่อยต่อก็ได้
ไอหัวลิงบ้างไอหัวลิงอ่ะ
อะไรคือไอ้หัวลิงวะ
เกาะไปเกาะฟ้าไปเกาะ
ไอที่มันเป็นดิด
เฮ้ย ปลาไปทิ้งของข้างใต้อ่ะมันก็เลยเนี่ย
ไอหัวลิงอ่ะ
ช่วยพาย
ผมมีแก้วสองอันตอนนี้ใครอยากเอาไป
นี่ไงนี่ไงปลานี่ไงปลาหัวเรืออยู่
เฮ้ยมันมีอะไรข้างบนอ่ะ
นี่นี่
ไม้กับอะไรโง่ๆ
ผมจะคราฟค้อนเนี่ยพี่เฮ้ยเออค้อนผมจะเอาไปทุบ
นี่นี่
ค้อนตอตองค้อนตอตองโดหรือเปล่า
ไปนั่น
อะไรอ่ะ
ใช่ค้อน
สงสัยชอบแต่เด็กชอบตอนโดน
อัมเดอร์
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยฉลามป่ะ เออแดกเรือกูเหรอมึงจะแดกเรือกูเหรอ
สู้มันสู้มัน
ลงมาแทงในน้ำด้วยเลย
โอ้โห
ด้วย
โอ้โห
เออ
แต่ว่ากัดที่หลอก
รอดรอดรอด
กัดที่หลอก
มันต้องมีคนเฝ้าเรือไหมนี่
ต้อง
โอ้โหโอ้โหไอ้หลามโอ้โหไอ้หลาม
เหี้ย
เอ้ยกระโดดเสียทรงเลยวะ
ต้องมีคนเฝ้าเรือใช่ไหม
เฮ้ย ไปเรือปิดไปเรือ
ต้องไม่ต้องโยนชุดให้แล้วไป
อ๋อจะได้ไม่อันนี้จะได้ไปด้วย
เอ้าชิบหายไปแดกน้ำเกลือ
ท้องว่ะกินกรอบใจ
เยี่ยมจริงๆ
หัวลิงกูมีไหมเนี่ยเฮ้ย
เกลือแร่เกลือแร่เอา
เกลือแร่ โอ้โหทำไมปลามันตัวเล็กจังเลย
โอ้มัน
พวกดอกไม้เราไม่ต้องเก็บก็ได้นะมันเอาไปทำสี
ทำไมมันชันยังวะ
หัวลิงมีไหมพี่หัวลิง
เฮ้ยตัดต้นไม้นี่ตัดต้นไม้นี่
ทำลายธรรมชาติไม่เป็นไรหรอกครับมันก็เป็น
อะไรอ่ะ
นะต้องครับขวานใช่ปะ
ใช่
ใช่
อันนี้
เอ้ยปลาไม่มีหินอ่ะ
ไม่เป็นไรฟ้าผมค้าผมแล้วไม่เป็นไรหรอก
พวกดอกไม้เอาไว้ทำอะไรพวกดอกไม้อะ
อ๋อโอเค
ดอกไม้อะพี่เอาไว้ทำสีทำอะไรนี่แหละอนาคตอะไม่รู้เหมือนกันอะต้นๆมัน
เออ ผมรู้สึก มา
ทิ้งเถอะเหี้ยเปลืองไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้หรอก
อ้าวตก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 
หัวไม้อะไร
กินมะพร้าวก็กินร่วมสาบานอยู่นะครับไม่ใครจะกินมะพร้าวร่วมสาบานครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เดี๋ยวไปหา
เฮ้ย
ใครโดน
โดนแดกกูตกใจอีสัตว์เลย
แดก ใครโดนแดก
มันโยนหินใส่เหรอ
หืม
นก
ไอ้หลามมาไอ้หลามมา
อ้าวเหรอนกเหรอ
นกบนหัวเราเห็นไหมนะอินซีอ่ะพวกอีแรงอ่ะมันจะโยน
โอเคโอเค
เอ่อ
ใส่นะมันมาเต็มเลยอ่ะ เอาไงไหวเปล่า โยนหินใส่แล้วกับครึ่งหลอดนะทีนึง
โอ้โห
ข้างล่างมันมีอะไร
แล้วของผมแน่นมากเลยเรื่องนั้นแหละ
ใครมีหัวลิงบ้างนี่
ปลาขุดข้างล่างกันด้วย ได้อะไรวะได้แซน
หัวลิง
เออได้ทรายอื้อตาย เอาทรายไปทำอะไรอะกระจกเหรอ
ไม่พี่โดดลงมาก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกคนผมได้รองเท้าใครจะเอารองเท้า
เอาครับเอาครับเอามาเลยครับผมจะใส่ครับเจ็บตีน นี่ครับอยู่ด้านหลังครับ
<laughs> อะไรอ่ะ
เอ้ยเราไปฉลามมาหน่อย
มาจากไหนวะ
ครับ
ไปฉลามมาหน่อย
นี่ครับนี่ครับ
เอ้ยเอ้ยเอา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 
พี่โดดไปเลยพี่โดดไปเลยผมไปเรือไปแล้วพี่
เอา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 
นี่ครับนี่ครับ
มัดมานี่ดิอยู่นี่
มันเรือไปแล้ว
เอาของเหรอ
เอามาครับ
คุณแฮปปี้ลงมา
รอเนี่ยปลาย่างหมดยังอ่ะ
อยู่ไหนอะ
มัดไปไหนเอ่ยอ่ะรองเท้า
พี่อยู่ไหนอะ
ว้าใส่รองเท้าว้าเฮ้ยคุณทันดูนะ
เอ้าคุณแฮปปี้อยู่ไหนอะ
คุณทันดู รองเท้า
โอ้ยเดินมาแล้ว
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะ
แต่ตอนแรกจะบอกเลยใครกลัวหลาม
ที่ดู
อ๋อ
อะไรอ่ะ
โอเค
พี่ทำไมพี่เป็นงี้เนี่ย
เฮ้ยรองเท้า
เดี๋ยวขาไม่เอาขาขึ้นไม่ทัน
รองเท้าปลูกต้นไม้มา
อื
เลย
เฮ้ยมีใครกินน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวลูกสาบานไหมกินไปได้หนึ่ง
ม ขอตะขอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ใคร
มา เฮ้ยเอาไปแบ่งกันแบ่งกันมะพร้าวแบ่งกันมะพร้าว
มีใครมีอาหารไหมจะตุยแล้ว
มะพร้าวเริ่มกินพี่เอา
ปลานี่ไงปลาตัวเล็กนี่ไง
เพิ่งเพิ่งเอาย่างเอยยังไงสุกพอดี
ครับ
มานี่มานี่มานี่มากินมะพร้าวมากินมะพร้าวลูกสาบาน
นี่ไง
อะไรกินรองเท้า
มะพร้าว
กินรองเท้า ใครมันจะไปกินรองเท้าล่ะ
เอาก็สั่ง
เฮ้ยผมมีเมล็ดแตงโม
เนี่ยมะพร้าวมะพร้าวลูกสาบานเนี่ยกินกินกินข้าวรองเท้าเนี่ยกินกินอันนึงแล้วก็โยนเลยนะ
กินข้างรองเท้า
ได้กินแล้วก็โยนร่วมสาบานห้าอัน
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวนะ
นี่มันดอกไม้สีแดงนี่หว่า
กินร่วมสาบานอ่ะ
คุณต่อ
มาสิมาร่วมสาบานเร็ว
สาบานว่าจะอยู่ด้วยกันจนฉลามกัดตาย
เอาไป
โอ้โห
<laughs> ทำไมต้องฉลามกัดตายนี่มาเอา
ไหนไหนเนี่ยเหรอ
เร็ว ใช่
เดี๋ยวป้ากินแล้วโยนเลย
กินแล้วโยนอ้าว
อ้าวหมดแล้ว
กินหมด
หมดแล้ว หมดแล้ว
ใครไม่ได้กินก็เอาให้ไอ้หลามให้ไอ้หลามกิน
เดี๋ยวนะ ไอ เดี๋ยวมะพร้าวนี่มันไม่ใช่มะม่วงเหรอมันเขียนว่า mango
เอามันเป็นรูปเดียวกับมะพร้าวเอางี้มะพร้าวนี่อ่ะ
เหรออ๋อ
<laughs>
มันรูปทรงเดียวกันแล้วมันตัดต้นมะพร้าวแล้วมันได้ไง
อ๋อ
เราสร้างที่เก็บของได้ไหมอ่ะ
มาดิมา ใครยังไม่ได้กินกินอันนี้อ่ะ ได้มันเท่ากันนะมันก็คือทรงเดียวกันแหละ
มีหัวลิงไหมล่ะหัวลิงมีไหมอ่ะ
แค่นี้มันปอกเปลือกแล้ว
อันนี้ก็ไม่จบกับหัวลิง เอาให้เขาหน่อย
อ๋อหัวลิงนี่เหรอ
มีหัวลิงไหมอะ ไหนครับ
ใครก็ได้ครับที่เกี่ยวให้ผมหน่อย
นี่ อันนี้ไม่ใช่หัวลิงครับลุง
อ้าวอ้าวเหรอ
อันนี้มันหมวก
<laughs> โทษที
ไอ้ที่พี่ความขึ้นหลายอันเลยเห็นไหม
หรือไม่รู้
ไอ้ที่พายพังแล้วอ่ะ
หัวลิงไม่มีอ่ะ
<chuckles>
อ๋อ
สำลักเคียอะไรจะตายห่า เป็นอะไรจะตายเนี่ย
<chuckles>
ใครครับที่เกี่ยวให้ผมได้บ้าง
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยจะตุยจะตุย
เกี่ยวเหรอ
ได้
อาเบาเบาอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างหลังคุณนี่
ปลาหน่อยขอปลาหน่อยจะตุยเดี๋ยวย่างให้
เฮ้ยผมได้ปลาดุกยักษ์
เฮ้ยเฮ้ยปลาตกได้ไง เออโดนแดกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ครับปลาดุกยักษ์ครับ
แดกไว
มีใครสนใจปลาดุกยักษ์ไหมครับ
ทำได้แค่กินอย่างเดียวเลย
ชอบว่ะ ชอบว่ะ
เอาปลาดุกเข้าไปเก็บ
เจ้
เอาปลาดุกไหมครับ
ทำอันนี้ก่อนไหมทำให้มันเรือกว้างๆก่อนไหมเอานี้ไปก็ได้เจ๊แล้วก็ทำให้มันเรือ
ออกก่อนครับจะเก็บปลาดุกครับ
งั้นก็ช่วยกันหา พลาสติกอ่ะ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
พลาสติกอ่ะช่วยกันหาแล้วเอาให้เจ๊ก่อนดีกว่าเราอย่าเพิ่งคราฟของด้วยว่ะเชื่อผมดิ
นี่ไง
ทำให้เรือกว้างๆก่อนอ่ะแล้วทำเป็นเรือใหญ่ๆอ่ะเจ๊อ่ะ
จะเอา จะ จะเอาขวานนี่ใครมีไอ้หัวลิง
นะ
เจ๊
พี่
อย่าเก็บเอาให้เจ๊อย่า
อ๋ออ๋ออ๋อฉลามแดกฉลามแดก
<laughs> แอะ
อืมมึงสักวันมึงต้องตาย
เกือบ <chuckles>
คนเกือบล่วงเรือนะพี่
เฮ้ยข้างหน้ามันเกาะ
ไปก่อนไหมป้ามีพายไหมป้าพายไหม
ดีจังวะ
เดี๋ยวรอมันใกล้กันถึงก่อนก็ได้ป้าเพราะมันกำลังไปทางนี้พอดีอ่ะ
ปลาไม่มีอ่ะ อ่ะอันนี้ไม่มีใครเอาอ่ะเนี่ยพลาสติกอ่ะ
มี มาเดี๋ยวพายขึ้นเกาะ
นี่ปลาจะทำ
ทำเรือกว้างๆก่อนไงมันจะได้ไม่ต้องเสียของตรงนี้ไง
ไม่ได้หรอ
มา
อยากลงไป
ไม่
ว่าเลย
เฮ้ยข้างล่างเหมือนมีอะไรให้เก็บอ่ะลงไปเอาเก็บได้ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
ลงไปดิถ้าไม่กลัวไอ้หลาม
นี่ ตรงนี้เลยตรงกลางเรือเลยกลางเรือเลยนี่ไม่ลึก
อุ้ยลงไกล
ไหนอะ
นี่
ไหนอะ
นี่มองลงไปสิ
อ๋อข้างล่างนี่ไงที่มันต้องไปขุดข้างมันพวกแร่พวกอะไรเห็นไหมมันจะมีพวกแร่พวกอะไรด้วยเห็นไหม
อุ้ยมีท่อด้วย
น่ามันเหมือนเป็น
เหี้ยหลามไอ้สัส
มันเหมือนกระท่อมอะไรสักอย่าง
ไปแล้วปลาไปแล้วปลาไปแล้ว
เฮ้ยถ้าเราลงไปพร้อมกันมันจะเลือกกินใครอ่ะ
ปลาขุดแล้วปลาขุดแล้ว
เออไม่รู้แต่มันกินแน่
เออว่ะทุกคนเป็นตัวล่อ
โอ้ย
โดนแดก
ว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เก็บไม่ได้อะ
ได้อะไรมาวะตะกี้
สมอลง
ใครมีใครมีขวานมาขุดดิ
เอาสมอลง
ตะกี้ดูไม่ทันว่าได้อะไรอ่ะ
หมอลม
หมอลมอะไรอีกวะ
ไม่ต้องลงหรอกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ๊ยตรงนี้มันช่อง
เฮ้ยข้างล่างมันมีเศษเหล็กเต็มเลยอ่ะ ปลาขุดได้ด้วย
ใช่เหล็กจำเป็นมากนะ
โอเคอ๋อสครับ
ไอ้หัวลิงจำเป็นนี่
ใช่มันอันนั้นคือหายากมากที่จะเอาไปคราฟของครับพวกที่เราต้องการได้
มีหินด้วยอ๋อหินได้จากขุดนี่
ไอ้หลามอยู่กูไม่ว่า
มาหมัดเราอยู่ด้วยกันหมัด
ใครว่ายน้ำเล่นขนาดนั้นด้วยน่ะเดี๋ยวฮันนี่
ฮะ
ใช่ปะ
อุ้ยฉลาม
ใครว่ายน้ำอะไรเล่นขนาดนั้นน่ะว่ายน้ำสบายใจเฉียบกับ
ฉลามอยู่ตรงนี้อะฉลามอยู่ตรงเรือเราอะฉลาม
ใช่ใช่ใช่อยู่กับผม
ดำ
หมัดเรา สองคนพี่น้อง
ใครมี ขอนี่หน่อยสิขอแบบ ขอพลาสติกหน่อย
ไม่มีอะ
มามา ไปจะทำที่ขุดแล้วอุ้ยอุ้ยเหี้ยกูโดนแดก
คุณท่านอยู่ไหนวะ
นี่
ว่ายมาว่ายมาว่ายมา
เรือจะไปแล้วเด้อ
เดี๋ยวมึงได้ตาย
เรือใกล้หายแล้วเด้อ
เฮ้ย รอก่อนดิเฮ้ย
ไม่รู้กูไม่ได้ทำนี่ไว้อ่ะเรือก็หายแล้วเด้อ
หิวหิวหิว
ไอ้เหี้ยหลาม
เอาผม
ไอ้นี่เยอะอยู่อะ
มาสัส
ยังอยู่บนเกาะอยู่เลยนี่
นี่ไงปลานี่ไงปลา
คุณท่านไอ้เหี้ยหลามมา
ยังอยู่บนเกาะอยู่เลยทุกคน
ใครโดดน้ำอยู่ขวามืออะไอ้หลามไปแล้วเด้อด้านหลังอะ
กูตายกูตายกูตาย
แนะนำให้ขึ้นกูหิวน้ำแล้วกดกระโดดย้ำๆอ่ะ
ตอนนั้นกูตาย
หันหน้าขึ้นจอเลยหันจอขึ้นหน้าเออมาเลย
เอามีนกมากินมีนกมากิน
หันหน้าขึ้นจอ
โอ้โหคนกำลังปลูกต้นอันนี้อยู่
เฮ้ย ปลูกในรองเท้า
เบลเท้า
ชาบูโอ้โหไป
เป็นป้ายเจ้แหละผมเชื่อ
เปลี่ยนชื่ออะ
ผม
บอกเลยขุดหินครับ อุ้ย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 แตกแล้วอ่ะแตกแล้วอ่ะ
จะเอาเข้าไป เนี่ย
อื้อหือ
มึงอยากตายใช่ไหมไอ้ฉลามเบน
พี่อันนี้ตั้งเอง
เหมือนมีคนแค้นฉลาม
นี่เราครับเนื้อใหญ่ๆก่อนเจ้ เชื่อผมดิ
ใครมีแบบอันนี้ไหม
มันไม่มีพลาสติกแล้วหมด
พลาสติกพลาสติก
ใครยังไม่กินแตงโมมั่งเด็กไหนบ้าง
อ๋อไม่ป้าเอานี่ป้าเอาไอ้ที่ดึงของอ่ะ
เอาไปกินแตงโมคนละทีนะ
ที่ดึงของอ่ะที่มันเกี่ยวของอ่ะ
เนี่ยไป กินแตงโม กินแตงโมคนละทีกัน
เกี่ยวของเหรอ
แตงโมคนละที
เอาตะขอเหรอ
นี่มันมีท่อเหล็กอ่ะเราจะเก็บยังไงท่อเหล็กอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันต้องใช้ไอ้นั่นแหละมันต้องใช้ตะขออ่ะ ไปขุดเออคุณไปขุดตรงนั้นอ่ะ
ไอ้หลามกัดกูสามทีแล้ว
เอาไงเอางี้เราครับนี่ไหม
แต่ของจำเป็นแล้วกัน
แทงแล้วไปไล่แทงแม่งเลยไหมเอาไหม
แทงไงแทงไอ้หลามเหรอ
ใช่นะเนื้อมันแดกได้ด้วยนะผมบอกก่อนผมเก็บของไว้ในเรือก่อนนะนึง
ใครมี โอ้
เอาดีถ้ากินได้ก็เอาดี
ใครมีพลาสติกบ้าง
ใครเอาปลาไปก็เอาปลามาคืนน้อย
เก็บของไว้ในหินก่อนมา มา
ไม่มีอ่ะ
กลัว
<laughs>
โกโก้กลัว
ไปเราไปเอาหลามกันเราไปฆ่าหลามแม่งเลยมาพี่ไป
ตอนนี้กูตาย
มามามามอบอาวุธให้คนละชิ้น
นี่ไงลองไปขุดคุณแฮปปี้เห็นไหมเห็นไหมตรงหินน่ะไปขุดตรงนั้นสิ
มาแล้วมันมาแล้ว
เอาของไปเก็บ
มาผมปกป้องเองมา ไป
ขอเชือกหน่อย
แทงมันเอง
ขอเชือกเอ้ยป๋าต้องลงพร้อมกันป๋า
นี่คุณแฮปปี้ตรงนั้นมันทรายนี่คุณแฮปปี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนอะ
ตรงผมนี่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 ตรงนี้
ขอเชือกหนึ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยคุณแฮปปี้
ไม่เอาส่งเลยว่ะ ไม่ขอเชือกหนึ่งดิ
มึงจะแตกคุณแฮปปี้เหรอไอ้สัตว์ มึงจะตายแทนแล้ว
พูดไม่ไหว
พี่ขุดไปขุดไปรอผมรออยู่ผมรออยู่
มันลอยมาฝั่งนี้แล้วมันวนกลับไปแล้วมันวนกลับไปแล้ว
ไม่ไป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 
มันวนกลับไปแล้ว
คุณแฮปปี้คุณแฮปปี้พอแล้ว
ยังไงอะมันได้หินมันกับอะไรมาก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยมีไอ้ลิงปะไอ้หัวลิงอ่ะ
เอาไหมเอาข้าหลามไหมเอาไง
เอาหัวลิงไหมมีไหมหัวลิงอ่ะ
ฆ่าไหมฆ่าหลามไหม
ไม่จบกับหัวลิง
ไม่
เนื้อเพราะว่าถ้าฆ่าฉลามห้า
หัวลิงเป็นยังไงก่อน
มันได้หิน gemstone ไอ้เจนอะไรอะ
หินไอหินพวกนั้นน่ะจำเป็นพี่อนาคตอะจำเป็นที่เหี้ยเลย
กับเกรไม่รู้อะ
อ๋อปลานี่ตัวใหญ่เกิน
เกรอะไรเนี่ย
ไม่พี่ฟังผมถ้าเราฆ่าฉลามเนื้อฉลามแดกทีครึ่งหลอดอะพี่เอาไง
ไม่ก็มีหอกอยู่แล้วเนี่ย
เออเอาสิมันจะตายยังไง
ไม่ถ้าสมมติฆ่าฉลามปุ๊บแล้วฉลามตายปุ๊บ5
เอา
นาทีกว่ามันจะ respawn ได้เอาไงอะ
มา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 
มาดิไป ลงเลย
ลงแล้วอะ
มามามาอยู่ไหน
หนึ่ง ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ
ลง ใครก็ได้รอดที
ทิ้งของก่อนดีกว่าไหมไอ้
ไหนอะ
หรือว่าจะข้ามไปตกปลาเพื่อเอาเหยื่อมาล่อมันก่อน
เหี้ย
โตรน
นี่มันมาแล้วมา
นี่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 ปลามาแล้วปลามาแล้ว
สโตน
เร็วเร็วเร็ว
มาหาป้าหาป้าหาป้า แทงมึงโจเอ้ยเอ้ยแทงสวนแล้วไม่โดนว่ะแทงสวนแล้วไม่โดนกัดว่ะ
เร็วเร็ว ลงมาทุกคนเลยคนที่มี
เอ้ย
มามึงมา
ไอ้เนี่ยไอ้งอกเนี่ย
งอก
ไอที่
ฮะ
ขี้
ฮะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
หอกเหรอ
อันนี้
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไว้เก็บหินตรงไหนวะ
เฮ้ยมันมืดแล้วต้องขึ้นแล้ว
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องขึ้นบกเชื่อผม
แทงโชว์ให้ดู เห็นอยู่นะเราเห็นอยู่ ลงน้ำแล้วมันมองเห็นกว่า
ตัดต้นไม้ออก
มา มีแทงสวนมึงดูโอ๊ยไม่ทัน
ก็แทงมันกัดผมอ่ะ
ตายเอ้ยจะตาย
กัดปลาด้วย ตาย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 ปลาจะตาย
จะตายแล้ว
<laughs> ไม่ใช่มัน
เหี้ยมาไงวะ
ไปฟ้าเรารอเช้าก่อนไหม
เออ
รอเช้าแล้วเอาแม่งเราเพราะว่าตอนนี้เราเจาะได้
อ๋อได้ได้ได้
เอาขึ้นเกาะรอเลยเพราะว่าเกาะสว่างกว่า
ได้ได้ ตอนนี้แบบเราหันใบเรือเข้าเกาะอยู่ไงมันเลยแบบดันไว้ตลอด
ไม่มีน้ำไม่มีอะไรรีบๆกินเด้อเดี๋ยวมันจะไม่มีอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมจะไม่มีอีกแล้ว
กินหมด
ไม่ถ้าฆ่าไม่ฟังถ้าจะฆ่าฉลามเราอยากกินของนี่เพราะมันจะเคือง
กินหมดเหรอ
เพราะยังไงถ้าเราตายไปมันของหายนะ
เออ
พวกอาหารจะเหลือครึ่งหลอด
ไปเรื่อยๆนะวะ
ถ้ากินก็เติมด้วยเด้อถ้าใครกินนะ
ใช่
เติมไม้ด้วยนะเติมไม้ด้วย
โอ้ยใครรักน้ำหมดว่า
รับปฏิทินมา
รอแป๊บรอแป๊บ ใช่ป้าบอกแล้ว
นี่มันเก็บให้ครบเลยป้า คุณน้ำตายไอ้หลามจะตาย
ป้าโรเวล มา
เราต้องแบ่งหีบไว้นะว่าหีบไหนเก็บของหีบไหนเก็บ
พร้อมบอกมึงละ
ไม่ฟังแป๊บนึงผมขอเวลานอกเกิดปุ๊บ
อะไร
ป้าลืมมีหมวกนี่หว่า
มาอาหารมา
ไอ้หลามมา แล้วไอ้หลามมาแล้วโอ้โห
เอาหมวกทิ้งไปก่อนใครก็ได้ใส่หมวกไว้หน่อย
ใส่กูเต็มเต็ม
ใส่ไงอ่ะ
<laughs> ลากใส่มันจะมีรูปเสื้อผ้าอยู่มัน
เดี๋ยวมันเก็
มึงจะแดกกูเหรอมึงจะแดกกูเหรอตาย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 
บของยังไงก่อนทำไมผมเก็บไม่ได้สักคน
ตายเหรอ
ตาย
เก็บของเก็บของเก็บของ
ตาย
เดี๋ยวไอ้หลามเอาเนื้อมันมากินเอาเนื้อมันมากินได้ไหม
โอ้เนื้อสี่อันอะ เนื้อสี่อันอะ
ว้าว
คุณเลยคุณเลย
แล้วเราเก็บ
ได้ของมาดีจัดผมได้ของที่เทพกว่าทุกคนนะบอกเลย
นี่เป็นไงเป็นไง
งั้นเอ้ยงั้นเราไม่ต้องไปงั้นเราไม่ต้องไป
เฮ้ย หัวอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดำน้ำเอาของเลย
เป็นไง
เดี๋ยวเก็บทำไมผมเก็บของ
หัว
เขาเรียกว่า
ใต้น้ำไม่ได้อ่ะ
หลามอ่ะ
ป้าบอกแล้ว
แกป้าผมบอกแล้วว่ามันฆ่าหลามได้
แก
ฮัลโหลทำไมผมเก็บของใต้น้ำไม่ได้อ่ะ
หัวหลามเฮ้ย
ใส่ไว้อะนี่แหละ
มันจะที่เกี่ยวอ่ะมันจะที่เกี่ยวต้องทำไงอ่ะ
ดูไว้ ชลปี
จะเกี่ยวมันคราฟยากไหมอ่ะ
อ้าวใครเก็บไปหมดแล้ว
ก็ที่เกี่ยวของนี่
เรากินเนื้อไอ้หลามแล้วกัน
เอาเหรอ
โอเค
ไม่เนี่ยไอ้หลามมันตายปุ๊บแล้วชิวๆเลยเราอ่ะ
ป้า ป้าหาไม้ก่อนเติมฟืน เราต้องออกเรือแล้วล่ะป้าว่า
ผมอยู่ใต้น้ำผมดำดิ่งไม่การละ สบายน้ำผมสบาย
เอาล่ามัน
เนี่ยทำไมกูมาล่าแล้วมันทำรู้สึก
ล่ามัน
อ้าวไหนบอกว่าไอ้หลามตายไปแล้ว
ใส่อ่ะ
มันเกิดไปมันเกิดไป
กูลูกใส่แล้วมันรู้สึกแบบ
มึงเห็น
รู้สึกแปลกๆ
มึงเห็นเพื่อนมึงไหม
เพื่อน
ไอ้เหี้ย
บอกมาดิเพื่อนมึงกับบอกผมใคร
<laughs>
ใครใส่หวยล่ะ
ป้าป้า
ได้ของเต็มเลยมา
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ใครได้ตกปลาแล้วเอาเนื้อนี่หน่อยดิมีนี่อยู่อ่ะไอ้เนื้อมันจะมีปลาอยู่บูฟเฟ่ดิกับเหยื่อย่อเหยื่อล่อฉลามอ่ะ
เก็บเก็บ
ดูที
อ๋อ
ใช้ได้บ้างอ่ะดูว่าเหยื่ออะไร
งอกจะพังไอ้เหี้ยเอ้ยแทงไอ้เหี้ยหลาม
ป้าดูให้
งอกจะพังแล้วเนี่ย
มันใช้ปลา ปลาอะไรวะ ปลาสองตัวแล้วเชือกสองอันอะ แต่ปลาคนละชนิดกันนะ
งอกจะพังแล้วไอ้
ผมรู้แล้วนะอันนั้นผมรู้ด้วยว่ามันดี
แทงมันแทงมัน
เราไม่มีปลาเฮ้ยใครก็ได้ตกปลาหน่อย
ต้องการปลาหัวโตอย่างเดียวตอนนี้
ปลาหัวโต
อ๋อ
เชือกอะมี
ยังไงวะ
อ่าตกตกตกมีของครับพอสำหรับ
เก็บ
แทงไอ้หลามแทงไอ้หลาม
เก็บ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคโอเคเอาเอ้ยนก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 
ตอนนี้ไม่มีใครกลัวไอ้หลามแล้ว
นี่จะฆ่านกนี้นี่ คือนกอ่ะอนาคตเราต้องทำรังไว้เลี้ยงนกฟ้า
อ๋อ
แล้วเอาไข่ไปทำอาหารกินจะมีอาหารทั้งถ้วยเลย
อ๋ออ้าวแล้วอันนี้นี่คือได้อย่างเนี้ย
อะไร
ไข่ไหมมันไม่ใช่ไข่เป็นดอกไม้เฉย
harvest
โอ้โหจะตาย
ใช่เก็บเนี่ย
ดอกไม้แล้วก็เก็บไข่อันใหญ่เพื่ออะไรก็รู้อ่ะ
อ๋อ
ถ้าฉลามทีจะลงไปเก็บแร่มีแร่ตรงนี้เยอะมาก
<chuckles> ใครปลูก
โดนไอ้หลามกัดจะตายแล้ว
มี ช่วยกันอยู่ช่วยกันอยู่ <laughs> 3-4 คน
ไอ้หลามจะตาย
ผมไม่มีหอกอ่ะหอกผมหาย
ไอ้เหี้ยหลามจะตาย
เออมามึงมามึงมา
เอาดิ <chuckles> เสียงคนคลิกเมาส์แม่งรัวๆเลย
ทำไมมันไม่มีท่าแบบตอนที่เราเอ้ยตายแล้วตายแล้วไอ้หลามตาย
ตาย ตายตาย เก็บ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 
สวยสวยไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
เออเรียบร้อย
ไอ้หลามตาย
แน่นอนเราต้องออกจากเกาะนะค่าหลับเรา
ใครเอาหมวกไอ้หลาม
เลี้ยง
อ่ะเอาถ้าไอ้หลามเกิดชุดนี้เราก็ออกจาก
วะจะเอาหมวก
เออ
เกาะ
ไม่เราต้องทำก่อนที่มันจะเกิดเราต้องมาเก็บแร่ก่อนเชื่อผมดิ
ใช่ใช่ใช่
คือหินทำแร่
แล้วเราจะเอาของข้างหน้าไปยังไงอะ
ไปแม่งมายืนมองหน้ากูวะ ฮะ
ไม่แล้วปาจะเอาของไงอะ
ยืนมองหน้าเนี่ย เอาแทงซ้ำ
นะ
เดี๋ยวเราลงเรือ
เลย
เฮ้ยเลี้ยงหลามดิ
ลำเดียวกันแล้ว เดี๋ยว
อ้าวทำไมหมัดไม่ใส่อะ
เดี๋ยวขอข้าวหมดหน้าแดงแล้วดิ
<chuckles> ไม่ทัน
เอา
เรียบร้อย
ขอบคุณนะ
นี่ไงเติมฟืนนี่ไงเห็นไหมฉลาม
เติมปืนหน่อยแค่มีไหมอ่ะเอ้า
เติมฟืนดิ
ใครก็ได้เอาอะไรก็ได้มาประทังชีวิต
ไอ้หลามมาอีกแล้ว เหนียวไก่ไหม
เจ็ดแม่
สาหร่าย
เหนียวไก่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมีเหนียวไก่มันมีแต่เกมนี้มีหมูป่ามีกวางมีไก่ด้วยนะ มีแพะด้วย
โอ้โหท้องผมร้องจ๊อกจ๊อกต้องฮานอครับโจ๊กไหมตอนนี้
อนาคตเราต้องทำ งาน
ครับ
เนี่ยป้าว่าเราต่อเรือแล้วไปข้างหลังกำแพงเถอะ
การปลาเป็นแพะ
แล้วปลา
มันกัน
ดิบ
แนวโยนนั่นเนี่ย
เดี๋ยวกำแพงมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่
เอ้า
นั่นแหละบอกแล้ว
รื้อก่อนรื้อก่อน
ไม่กำแพง
ให้รื้อออกมัน
ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อพี่
อันนี้ก็เป็นหลังเรือเรา
โยนไอ้นี่ไม่ได้
เรา
ไง
เก็บไอ้นี่ได้ไม่ต้องรื้อมันไม่คุ้มไม่คุ้ม
เอา
ทำไมอ่ะ
หลังเรือเราไง
อ๋อ
เราก็
ไปแล้วไปแล้วไปเก็บกล่องเองแล้ว
หันหน้าฝั่งนี้อย่างเดียว
นี่ไป
ปอนต้องโต
สวนอภิชาติ
บอกเลยป้ายืนอยู่ข้างหน้ารับของ
สวน
โอ้โหของ
เดียว
อภิชาติ
เต็มเลยกูอยากลงน้ำมาก
ของอภิชาติฟาร์มไก่ <laughs>
ขอลงน้ำแล้วกันไม่ไหวแล้วของเยอะเกิน
ไม่เนี่ยเราไม่ต้องสร้างข้างหลังแล้วเราไม่ต้องสร้างข้างหลังแล้วเดี๋ยวเรา
โอ้อะไรเนี่ยโคตรใหญ่เลยโหล
ของเต็มเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ยเหี้ย ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนี้ไม่แวะไม่ได้เอ้าใบเรือไปไหนอะ
โอ้โห
ฟ้าฟังผมนะ
เฮ้ยโอ้โหกูจะแตก
เราไม่มีของเลยนะเอาไง
เออขึ้นไป
ก็ ก็ขึ้นก่อนนี้ไง
อุ้ยแต่มันน่าขึ้นมากเลยนะต้น
ไม่ไอ้ขาวก็น่าขึ้นไอ้หน้าขึ้นหน้าขึ้นแต่
ไม้อะไรมันเต็มเลยอะ
เราไปพร้อมกันไงเราไปพร้อมกัน
เออ
เราไป
อย่าลืม
ถ้าตาย
ด้วยกัน
ว่า
ตายพร้อมกัน
ถ้าเราขึ้นไปทุกอย่างจะจบเลยนะ
เออ
รู้ได้ไงทุกอย่างจบ
ไม่มีของนะพี่มันมีสัตว์ร้ายมีพวกนกอ่ะเราตายตายรัวๆแล้วพี่
เออ
เราก็ลุมตีมันดี
อุ้ย
ไม่พี่ไม่ลุมตีก็บ้าแล้วมันอยู่บนฟ้า
เออ มันก็บินแหละ
นี่ไม่อยู่เราคราฟของแล้วเราก็เอาของไปเก็บ
โอ้ แล้ว
ไม่
ผมถามหน่อย
เราต้องจอดเรือไกลจากเกาะนิดนึงเพราะนกจะได้ไม่มาหาถ้ามาหามันจะเหมือนปลาฉลามที่โยนหินลงมาแล้วเรือพัง
ฉลามขึ้นบกหรือเปล่า
ผม ถามเลยแล้วเรือเป็นรูเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยตรงนั้น
ตกไป หลายรอบ
มันน่าลองใครมามองหน้า
ไม่เดี๋ยวไปเลยไปเลยครับนี่เลยครับนี่เลย ไปกัน
เกาะมันโคตรใหญ่
ไปเก็บกล่องก่อนเด้อแป๊บนึง
นี่มันมีกล่องอยู่ข้างหน้า
พอมันเห็นตอนอย่างเงี้ยมันดูน่ากลัวนะ
โอเคมันไปเอาสามกล่องมัดข้างหลังอื้อหือ
เอาปะ
ใครเลือดจะเยอะไปเลยใครเลือดจะเยอะไปเลย
อ๋อไม่เต้ก่อนเกาะ เกาะ
โหล
ไปหาที่ตกเบ็ดก็ไม่มีใครหา
เออว่ะ ที่ตกเบ็ดอ่ะ <laughs> เฮ้ยใครมีไอ้นี่ใคร
ใครก็ได้ดิผมเก็บไม้เก็บอะไรมาเต็มเลยครับขวานให้ผมหน่อย
แดกก่อนแล้วไม่ไหว
เฮ้ยจะไปไหมเนี่ย
ก่อนอะไรหาไม่ได้ เอาขวานไปอ่ะให้
โอเค
จะไปไหมนี่
ขึ้นเกาะ
ยอดเขา
ไปก่อนเลยเราทิ้งนี่เราว่ายน้ำไปเลย
กันเร็ว
ใครมีใบไม้
ยอดเขาเอ
ไป
ใครมี
ฟเวอเรสต์เนี่ยจะไปไหม
ขอไม้ด้วยนะใครมีไม้ตอนนี้ทิ้งไม้มาเลยขอด่วน
ขาไปด้วยอ่ะ
ขึ้นเกาะแล้ว
มาทำของให้บนเรือ
เขาเอเวอเรสต์ไว้เฮ้ย
อยู่เรือสองคนอยู่เรือสองคนไปนู่นสาม
โอเคโอเคโอเคฟ้ามาทัน
ไปตัดไม้นะต้นใหญ่ตัดไม่ได้นะบอกก่อน
อ๋อ
ต้นใหญ่ตัดไม่ได้ตัดได้ต้นเล็ก
ต้นไผ่มันตด <laughs> ตัดได้ปะ พี่ตัดด้วยเฮ้ยเจอกวาง เจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ฆ่าไม่ได้หรอกไม่ใช่ธนูยิงหัว
พี่ชาบูถ้าขวานผมพังล่ะ
ทำใจ
ก็กลับเรือดิ
กลับเรือมาครับใหม่ดี
ก็คือแบบให้ขวานผมมาอันกระจิ๋วเดียว
วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำแบบมึงอะฮะ วิ่งลงน้ำแบบมึง
ไอ้รัดวะ
พังแล้วนี่
กลับมาครับให้ใหม่ดี
ใครครับเป็นครับให้หน่อย
ตัวเองมันครับง่ายๆนะตัวเอง
ไป
ไอ้เหี้ยน้ำกูก็ไม่มีไฟจุดไอ้เหี้ยไม่มีไม้เลย
ไม่มีอะไรเลยเนาะชีวิตเนาะ
ทางไหนวิ่งทางไหนกูจะวิ่งไปทางไหน
จะตายห่าแล้ว
กูจะวิ่งไปทางไหน
โอ้
ชีวิตไม่มี
ป้า
โห
อะไรเลย
อาหารเนื้อทุกคนเอง
เอ๊เรื่องของเราค่อยเอาก่อนก็ได้บางทีเราต้องการอาหารตอนนี้ไม่ไหวแล้วจะตายห่าแล้วเนี่ยอย่าแย่งนะ
พี่เล้งพี่เล้งมาเก็บของหน่อยครับ
อ๋อ
โอ้โหกูตกน้ำ
อุ้ยกูตก
ไม่ กูติดใต้เรือ
เอาเอาเอา
กูตุยแน่กูตุยแน่
เอาเอา
ไอ้เหี้ยกูเดินแม่ควายข้างไอ้หลามเนี่ย
อุ้ยเต็มเลยอ่ะในน้ำอ่ะ
เนี่ยเก็บของครับ
อยากเก็บมาล่าหินน่ะอยากเก็บเล่ารอตอนเช้านะงั้นจอดเรือนี้จอดเรือนี้จอดเรือจอดเรือนี้เลย
โอเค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 
จอดเลยป้าจอดเลยจอดเลย
ไปไปไปสมอสมอสมอไม่มีใครมีเหรอ
ไม่จอดเรือจอดเรือนี้เลย
อ๋อต่ออย่างเงี้ย
ไม่ตอนนี้น้ำจะขึ้นอยู่จอดเรือจอดเลยจอดเลยจอดเลยพี่
เราก็ให้มันหันหน้าเข้าอันนี้
อ่าหันละหันละหันละ เอางี้เลยเหรอ เรือไม่ไปไหนแน่นะ
ไอ้หลามมึงจะกินแต่กูไม่ได้นะมึงไปกินแฮปปี้บ้าง
เก็บก่อนเนี่ยเนี่ย
ฮะ ไหน
ทำไมมันลอยน้ำเลยเนี่ยนี่เฮ้ย
อ่ะโยนสมอให้แล้วนะ
โอเค
เนี่ย
เดี๋ยวป้ารอ
ถ้าจะเก็บอันนี้เอาไงจะเก็บไหมจะเก็บก็เก็บนะเดี๋ยวจะโยนล่อฉลามไกลๆให้
กิน
โอ้โหแล้วมันขึ้น
เก็บไหมเก็บไหม
หลาม
ยังไงวะนี่
เก็บไหมสาม โยนได้แล้วโยนไกลๆมากเนี่ย โยนได้แล้วไปเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยใคร เราเป้าหมายเราคือเก็บของมาครับกล่องให้หน่อยนะผมหงุดหงิดมาก
เดินทีหลังรู้สึกยากเลย
ไม้อยู่มาก
ใช่เรายังไม่รู้เลยเราจะเอาไปคราฟอะไรกัน
ผมใช้ งาน
เออ
จากไหน
ปลา
จากทราย
ปลาขึ้นเกาะเลยนะ
ได้เอาที่อุ้ยไม่หลามันกัดกูอะเรื่องอะไรอ่ะ เนื้อหมดเหรอ อะไร
ยังนะ
ทำไมมันกัดผมอ่ะใครไปแทงมันอ่ะ
อ๋อมันเห็นคนมันเห็นคน
ผมอะไปแทงมัน
มันสนใจคนมากกว่านะ ปลาลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหมูป่านี่หว่า
โอ้โห
<laughs> หมูป่าลงน้ำ
กูล่อมึงลงมานี่แหละไอ้เวร
ไม่มันกัดผมจะตายห่าได้ล่ะ
ทำอะไรกูได้ไหมแล้วมึงทำอะไรกูได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ป้าทำไงอ่ะถึงจะผมกลาง
ปลาเจอบั๊กว่ะ ปลาเจอบั๊กปลาเสียบมันรัวๆเลยตายแน่มึงวันนี้มึงตายฟรีกูบอกเลย
โอ้โห
อืม
อยากกินเนื้อหมูอยากกิน
มึงตายฟรีกูบอกเลย
เราทำแตงมาดิ
มึงตายฟรี
ไม่หลังจะกัดผมอีกแล้วว่าผมอยู่ขอบทะเลทำไงอะมันเนื้อหมดแล้วหรอหรืออะไร
มึงตายฟรีแน่นอน
ทุกเอ้ยนั่นไงมันก็ยังกัดอยู่นั่นไง
ตายฟรีกูบอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้เนื้อหมู
มันไล่ผมเลยเนี่ย
หมัดพี่อยากได้เนื้อมากเลยอ่ะ
เอาหมูลอย
เนื้อหลามอยู่ในนี่ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าว ย่างปลาก่อนไม่มีใครย่างปลาเลยว่ะ
ไอ้หลาม แต่มันของเรามันไม่มีไฟแล้วไม่ใช่หรอ
มีครับนั่นครับ
ไม่มีไม้นะ
เพราะว่าไม้ให้แฮปปี้หมดแล้วคุณแฮปปี้เอามาใส่เลย
เขาต้องโด
อะไรอะอะไรวะ
งอนตองดูไง
คืออะไรอะ
อาปาเต้นั่นน่ะ
จะรู้กับผมไม่ได้เอามาเต้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
<chuckles> อาปาเช่ไง
ยาแก้ไอตาอาปาเช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้มีดครับมีด
หมัดไอ้หลามมันกินนั้นอยู่เราก็มาเก็บไม้
จะไม่ได้
นี่แล้วมึงก็มากินกู
ไม้ไม่ได้ไอ้หลามหา
ผมจะตายแล้วไม่มีน้ำกิน
แดงมาอีแดงมา
ไอ้หลามมันมาแดกผม
<laughs>
เอาไม้เลยดิ
กูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูไม่ไหวแล้วโดนกัดสองงาบกูจะแตก หมัดมันมาอีกแล้ว พี่หน้าเทาแล้วพี่หน้าเทาแล้วน้อง
เหมือนกันเนี่ยวิ่งให้มันตายเนี่ย
<laughs> นี่ไงมันตาย
ลงน้ำเลย แต่ลามมากัดวิ เออไม่ตาย ไม่เสียใจ โอ้ไอหลามไม่งอยู่ใต้น้ำเลย
ไม้ห้าอันขาดไม้ห้าอัน
มีไม้มีไม้มีไม้ห้าอัน
อยู่ไหนไปเที่ยวเลย
กำลังไปหา อุ้ยได้ยินเสียงหมู
มีปลา
เจอปักเป้าอีกแล้ว
มันจะทำร้ายผมไหมนี่หมู
รออะไรอ่ะมันมีคนมันจับผมขึ้นอก
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ชาบูซามูริอุ เอาใบไม้อ่ะ
น้ำมันเกาะไหน
อ้าว นี่ไม้นี่
คุณมีนี่ไหมมีเชือกไหมขอเชือกขอเชือก เชือกสองอัน
ขาด
ไม่ก็เอาไว้นี่มาก็ได้ใบตองอ่ะ
ใบไม้อีกอันนึง ขาดใบตองอีกใบหนึ่ง
ผมค้า ผมไปแล้วเจอกัน
ไปไปไปคุณฟาร์มไม้ขึ้นเรือแล้ว
คุณฟาร์มไม้ปุ๊บแล้วคุณเอาไอ้นี่ไปเลยนะ
อะไรไป
เอาหินไปเลย เอาเป้าคาบไหม
อันนี้ อะไร
กันหนึ่ง
เอามาผมช่วยฟาร์ม
เอาต้นไม้กันหนึ่งก่อนไม้ไม่พอ
คุณอยู่ไหนวะ
ขึ้นมาข้างบนเอาข้างบนนั้นเจอแล้ว
โอ้ยเฮียย่างปลาแม่งไม่สุกเลย
เรา เราต้องคราฟอันนี้นี่เราต้องคราฟไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่มีไม้เฮีย
ไม้ เอ้ยที่ขวานเยอะๆแล้วเราก็ขึ้นเกาะแล้วก็ลุยไม้เลยทีนี้ อุ้ยเสียงหมู
หมูบ้าอะไรนกเอาไอ้นี่ใส่เนี่ย
เอานกเหรอ
หมูบ้าเลย
ทำไมมันเสียงเหมือนหมูจังอะ
เหมือนมี
นกที่ไหนร้องอู้
<laughs> ไม่มีเพลงฟังเลยเปิดเพลงฟังเลย
เฮ้ยกูจะตายรอบ8แล้ว จะหลับแล้วเนี่ยผมจะไปนอนไปเปิดเกมตั้งไว้แล้ว
อ้าวแล้วเขา
เอาอีกแล้วเหรอ
ตัว
เอาอีกแล้วเหรอเปิดเกมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมีจานดาวเทียมอะไรก็ไม่รู้
มันจะเปิดเกมจริงเหรอมัน
ผมขึ้นยังไงอ่ะคุณแฮปปี้ขึ้นยังไงโอ้ยังไง อันนี้อะไรนี่จานดาวเทียมอะไรนี่
ที่ยุงมาสื่อสารต่อ
ไม่ต้องมาสื่อสารหรอกมันสื่อสารอะไรได้วะ
ถ้ามันเปิดเกมไว้แล้วใครเล่นอ่ะทีเนี้ยเราใช่ไหม
ใช่ผมก็จะนอนแล้วไง
แล้วถ้ามึงนอนปุ๊บตื่นมาเรือพังเหมือนเดิม
เรือพังก็เจริญดิ